สวัสดีครับ มาพบกับข้อสอบ A-level วิชาเคมีปี 68 ข้อที่ 16 นะครับ โจทย์บอกว่าปฏิกิริยาสมมุติเกิดการเปลี่ยนแปลง 2 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ครับ สารตั้งต้น A กลายไปเป็นสารมัธยัน B โดยกำหนดให้ค่า EA ก็คือค่าพลังงานก่อกัมมันต์มีค่าเท่ากับ 15 แล้วก็ค่า delta E นะครับก็คือพลังงานของปฏิกิริยาในขั้นที่ 1 มีค่าเท่ากับลบ10ถ้าลบ10 แบบนี้นะครับ เป็นการบอกเลยเครื่องหมายลบนะครับ จัดว่าเป็นปฏิกิริยาการคายพลังงานครับ การคายพลังงานเวลาเราเขียนกราฟนะครับ กราฟก็ต้องออกมาเป็นแบบนี้ครับ รูปแบบคายเนาะ ส่วนขั้นที่ 2 ครับ จากนั้นสารมัธยัน B ก็จะเกิดปฏิกิริยาต่อกลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ C โดยมีค่า EA เท่ากับบวก 25 แล้วก็ค่า delta E เป็นบวก 20 นะครับ นั้นอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบดูดพลังงานครับ ถ้าดูดพลังงานกราฟก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้โจทย์เขาถามว่าสารเชิงซ้อน ย้ำนะครับ ตรงนี้เขาถามว่าสารเชิงซ้อนของขั้นตอนที่1นะสารเชิงซ้อนก็คือเป็นสารที่อยู่ที่ภาวะ transition ถ้าเป็นตำแหน่งที่อยู่ในกราฟนะครับ มันก็คืออยู่ที่จุดยอดของกราฟนี่เลย อันนี้เรียกว่าเป็นตำแหน่งของสารเชิงซ้อนเขาให้เปรียบเทียบว่าสารเชิงซ้อนของขั้นตอนที่ 1 มีพลังงานเทียบกับสารเชิงซ้อนกัมมันต์ของขั้นตอนที่ 2 อย่างไรนะครับ เป็นไปตามข้อใดก็คือมีการให้เปรียบเทียบว่าใครมากกว่าน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ วิธีง่ายๆเลยคือให้เราทำไมครับ เราจะต้องวาดกราฟนะครับกราฟจะต้องออกมาเป็นแบบ 2 ลักษณะเนาะคือกราฟแรกจะเป็นแบบคาย แล้วก็กราฟ 2 เป็นแบบดูด แล้วเขาไม่ได้บอกตัวเลขมาเลยว่า A เริ่มต้นอะไรเป็นเท่าไหร่ เราก็ประมาณค่าได้จากความสูงพวกนี้เลยนะครับเริ่มนี้นะครับ ค่า EA เท่ากับ 15 แล้วเป็นปฏิกิริยาประเภทคายพลังงาน เราก็วาดกราฟที่เป็นแบบคายพลังงานนะครับนี่นะครับกราฟคายพลังงาน โดยที่ค่า EA เท่ากับ 15 เราไม่รู้ว่าตำแหน่ง A เริ่มเท่าไหร่เนาะแต่รู้ว่าตรงเนี้ย EA จะเท่ากับ 15 นะครับแล้วก็ค่า delta E เท่ากับลบ10 คือเป็นการคายพลังงานนั้นช่วงนี้นะครับก็จะเท่ากับเลข 10 นั่นเองเนาะแต่ว่าเป็นค่าติดลบเนี่ยเป็นการแสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบคายพลังงานนะครับงั้นตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งนี้แล้วนะ จะเป็นใครครับ เป็น B ครับ B เป็นสารมัธยันหรือสาร intermediate จากนั้นปฏิกิริยาที่ 2 สารมัธยัน B ก็จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ C โดยมีค่า EA เท่ากับ 25 ครับ เราก็ต้องลาก B ตรงนี้นะครับ ให้สูงขึ้นไปให้มีพลังงาน 25 เราลองสังเกตจากกราฟแรกครับ ความสูงตรงนี้ครับ มีค่าเท่าไหร่ครับ 15 กับ 10 ก็จะเป็นสูง 25 ตรงนี้สูง 25 ใช่ไหม ตรงนี้ก็ต้องสูงขึ้นไป 25 ถ้าเริ่มจากตรงนี้แล้วสูง 25 ก็แปลว่ามันจะไป เจอยอดกราฟที่มีค่าเท่ากันพอดีครับ โอเคไหมครับ ไม่งงเนาะตรงนี้นะครับลากกราฟขึ้นไปสำหรับปฏิกิริยาที่ 2 ตรงนี้ค่า EA มีค่าเท่ากับ 25 ตรงนี้นะครับ EA 25 แล้วโจทย์ถามเกี่ยวกับ สารเชิงซ้อนกัมมันต์ซึ่งเราลากแค่นี้เราก็ตอบได้เลยครับ เราไม่ต้องไปต่อก็ได้ เพราะว่าโจทย์เขาไม่ได้ถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ C อะไรเลย เขาถามแค่ว่าสารเชิงซ้อนกัมมันต์เปรียบเทียบกันของ2ขั้นเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าเพื่อความสมบูรณ์นะครับ เราก็ลองลากไปแล้วกันครับ เราได้ว่าเดลต้า E เป็นแบบดูดนะครับ 20 ใช่ไหม นั้นค่าเดลต้า E ก็คือผลต่างของพลังงานของผลิตภัณฑ์กับสารตั้งต้นต่างกัน 20 นะครับ แล้วเป็นแบบดูดเนาะ ก็จะมาอย่างนี้เลยชืด อย่างนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะสูง 20 ครับ อันนี้ก็คือเดลต้า E ของปฏิกิริยาที่ 2 ก็จะได้สาร C อยู่ตรงนี้ โอเคนะครับ งั้นตำแหน่งที่เป็นสารเชิงซ้อนกัมมันต์ คือตรงนี้เลยครับ ที่กาดอกจันไว้ พบว่ามันคือตำแหน่งที่มีพลังงาน เท่ากันครับ ก็จะตอบข้อที่ 5 เลยครับ